จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
สวัสดีครับกับผมจ่าสิบเอกสุภเมธโยธินทวี พิธีกรจิตอาสากองพันทหารช่างที่ สี่ร้อยเอ็ด กองพลพัฒนาที่ สี่ ครับ
ครับสวัสดีครับกับผมจ่าสิบเอกโชคดีชุมเดชพิธีกรจิตอาสากองพันทหารช่างที่สี่กองพลพัฒนาที่สี่ครับ
ครับสำหรับวันนี้เราทั้งสองได้รับมอบหมายจากพันโทอัครวัฒน์ว่องวิษณุวงศ์ผู้บังคับกองพันทหารช่างที่ สี่ร้อยเอ็ด กองพลพัฒนาที่ สี่ รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการไลฟ์ผ่านเพจ เฟซบุ๊ก โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานโดยหน่วยจิตอาสากองพันทหารช่างที่ สี่ร้อยเอ็ด กองพลพัฒนาที่ สี่ ในวันนี้ขอนำเสนอตอนจิตอาสาเชิญนั่งวิปัสสนากรรมฐานณวัดถ้ำสุมโนอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุงครับ
ครับในช่วงรับชมรายการท่านผู้ชมสามารถขอความช่วยเหลือกันมาได้ผ่านโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานได้เปิดศูนย์จิตอาสาช่วยเหลือประชาชนเพื่อรับแจ้งเหตุและความเดือดร้อนต่างๆอาจมีเหตุหรือต้องการความช่วยเหลือในพื้นที่ใดสามารถแจ้งมาทางห้าช่องทางตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เลยนะครับ หนึ่ง คอมเมนต์แจ้งเหตุใต้โพสต์ สอง ส่งข้อความผ่านแชท Facebook Messenger สาม ขอความช่วยเหลือผ่านไลฟ์สด สี่ สายด่วน หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ ห้า สแกน คิว อาร์ Code แชทร้องทุกข์ตาม คิว อาร์ Code ที่แสดงอยู่ใต้จอภาพได้เลยนะครับและขออนุญาตเชิญชวนท่านผู้ชมกดแชร์กดไลค์ร่วมแสดงความคิดเห็นและกด Subscribe เพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานซึ่งได้ดำเนินการไลฟ์สดนำเสนอกิจกรรมจิตอาสาทั่วประเทศตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นประจำทุกวันร่วมกันรับชมและขอความช่วยเหลือกันมาได้ทุกช่องทางครับ
ครับท่านผู้ชมครับสำหรับจิตอาสาในวันนี้นะครับเป็นจิตอาสานำเสนอตอนจิตอาสาเชิญนั่งวิปัสสนากรรมฐานเป็นกิจกรรมโครงการวิปัสสนาเพื่อคนทั้งมวล เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รุ่นที่สอง ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดถ้ำสุมโนวิปัสสนาจังหวัดพัทลุง โดยมีสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพัทลุงเป็นเจ้าภาพหลักในการจัดกิจกรรม ซึ่งในวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านวัฒนธรรมจังหวัดพัทลุงพร้อมพี่ๆจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพัทลุงซึ่งได้ให้โอกาสพิธีกรจิตอาสากองพันทหารช่างที่ สี่ร้อยเอ็ด กองพลพัฒนาที่ สี่ ได้มาถ่ายทำรายการ ซึ่งกระผมจะได้นำท่านผู้ชมไปพบกับบรรยากาศ ในพิธีเปิดกิจกรรมก่อนที่จะได้ไปสัมภาษณ์ท่านผู้รู้และพบกับผู้เข้าร่วมโครงการกิจกรรมตามลำดับต่อไปครับและท่านผู้ชมครับและตอนนี้ท่านประธานในพิธีก็เดินทางมาถึงในพื้นที่จัดกิจกรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ทางผมขออนุญาตให้พี่โชคนั้นได้ไปต้อนรับประธานในพิธีพร้อมกับสัมภาษณ์ข้อมูลจากท่านครับส่วนกับผมนั้นจะขอนำท่านผู้ชมนั้นไปพบกับบรรยากาศภายในงานกันครับ
ใช่ ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเชิญทางนี้เลยครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เรามาพบกับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงจะมาสอบถามท่านในเรื่อง วัตถุประสงค์ในการการการจัดกิจกรรมครับขออนุญาตครับท่านครับขออนุญาตแนะนำตัวและก็ กล่าววัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมด้วยครับ
ครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามรายการนี้อยู่นะครับผมมีชานนท์น้อยรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงนะครับวันนี้ก็มาเปิดโครงการ เจริญสมาธิวิปัสสนากรรมฐานนะครับเนื่องในวันโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษายี่สิบแปดกรกฎาคมนะครับสองห้าหกเจ็ดนะครับ วันนี้เป็นรุ่นที่สองนะครับเราจะมาสองรุ่นรุ่นแรกก็เป็นนักเรียนนะครับและประชาชนทั่วไป วันนี้ก็เป็น เป็นข้าราชการและก็ประชาชนทั่วไปนะครับก็มีเป้าหมายเพื่อที่ต้องการจะให้พี่น้องประชาชนข้าราชการในพัทลุงนะครับได้ มาศึกษาเรียนรู้วิถีพุทธ วิถีไทยนะครับไทยพุทธก็ต้องรู้จักคำว่าพุทธคืออะไรนะครับพุทธมามกะคืออะไรก็พามาเรียนรู้ เรื่องหลักศาสนาหลักคำสอนการเจริญสมาธิเจริญภาวนาการนั่งกรรมฐานนะครับเพื่อที่จะทำให้จิตใจว่างนะครับให้รู้จักว่าปล่อยวางว่างคืออะไรสติคืออะไรนะครับ รุ่นแรกนักเรียนเราเน้นเรื่องของการมีสมาธิในการเรียนหนังสือนะครับรุ่นนี้ เป็นเป็นข้าราชการนะครับเน้นเรื่องของการทำงานให้มีสมาธิให้มีอุดมการณ์ให้คิดว่าทำอย่างไรให้พี่น้องประชาชนได้รับประโยชน์ให้มากที่สุดนะครับนี่คือ ที่มาที่ไปของโครงการในวันนี้ครับ
ครับครับขอบพระคุณครับแล้วในส่วนของกิจกรรมวันนี้ กิจกรรมครั้งนี้ครับมีกำหนดการกี่วันครับ
ก็ไม่ทั้งหมดสามวันนะครับก็เป้าหมายจำนวนสองร้อยคนนะครับสามวันวันที่วันนี้วันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะครับ
ครับผมครับ
วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับให้การได้ใช้เวลาวันหยุดมาเจริญสมาธิภาวนากันนะครับ
ครับผมครับขอบพระคุณมากครับท่านครับ
พอนะ
ว่าครับในส่วนของกิจกรรมต่อไปก็คือเป็นการพิธีเปิดนะครับ
ที่จะเปิดครับ
ครับนั่นขออนุญาตท่านผู้ว่านำในส่วนของพิธีเปิดได้เลยครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวว่าทำน้ำ
ก็ได้เดินทางเข้าไปยังภายในถ้ำพระนารายณ์นะครับ โดยมีท่านอริยาสุวรรณวัฒนธรรมจังหวัดพัทลุง และท่าน จริยาจันดา นายอำเภอศรีนครินทร์นะครับ ได้ไปให้การต้อนรับนะครับ แล้วก็นำท่านประธานเข้ามายังภายในสถานที่ประกอบพิธีนะครับ
มาร่วมทำกิจกรรม สร้างสรรค์พัฒนาชุมชน สละเวลาอุทิศตน ไม่หวังผลประโยชน์อันใด ทำด้วยใจสัตย์ซื่อถือหลักคุณธรรมนำใช้ ร่วมแรงกายแรงใจสร้างภูมิคุ้มภัยให้ไทยเรา
มีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคี
ชาวไทยอยู่ถิ่นฐานไหน สมัครใจร่วมทำความดี รู้รักรู้สามัคคี ปัญหามีช่วยกันแก้ไข ใช้ภูมิปัญญาพัฒนาชุมชนทุกคนพร้อมใจ ศาสตร์พระราชาให้ไว้หนุนนำผลให้
เรียนนายปรีชานนท์น้อย รองผู้ว่าราชการจังหวัด ปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงประธานในพิธี จังหวัดพัทลุง โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพัทลุง ซึ่งได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม จัดโครงการวิปัสสนาเพื่อคนทั้งมวลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รุ่นที่สองนะครับ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บัดนี้ได้เวลาสมควรตามกำหนดการ กระผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธี จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่หน้าโต๊ะหมู่บูชา ขออนุญาตเรียนเชิญครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มานิปัญจสิกขปตานิสีเลนะสุคติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสสมะสีลังวิโส
ขออนุญาตทุกท่านยืนขึ้นครับ
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพุทธเจ้านายวิชานวลน้อย รองผู้ว่าราชการจังหวัดปฏิบัติราชการแทน ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง พร้อมด้วยผู้บริหาร ข้าราชการ และพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันณที่แห่งนี้ มีความปลาบปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมกันแสดงพลังแห่งความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในโอกาสมหามงคลสมัยที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรง เจริญพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด อันเป็นวาอันเป็นวาระสำคัญยิ่งของ ชาวไทยทั้งชาติ ปวงข้าพเจ้าทั้งหลาย ต่างชื่นชมในพระบุญญาบารมี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณปกเกล้าปกกระหม่อมที่ทรงมีต่อปวงพระนิกร นับตั้งแต่ทรงครองราชสมบัติเป็นที่ประจักษ์ชัดเจนว่าใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงงานหนักอุทิศพระวรกายพระปัญญาและพระราชทรัพย์ เพื่อบรรเทาทุกข์ ของเหล่าอาณาประชาราษฎร์และเพื่อบ้านเมืองเสมอมา โดยมิได้ทรงย่อท้อต่อความยากลำบาก ทรงแสดงพระองค์เป็นพุทธมามกะ ทรงปฏิบัติธรรมบำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐานอย่างสม่ำเสมอ ทรงเอาพระราชฤทัยทำนุบำรุงพุทธศาสนา และทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ ด้วยพระราชฤทัยที่เปี่ยมด้วยพระเมตตาขอให้เกิดความร่มเย็นตลอดจนความเจริญก้าวหน้าแก่ประเทศชาติและพระสงฆ์นิกรตลอดมา ในโอกาสอันเป็นมิ่งมหามงคลนี้ ข้าพเจ้า ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย พระบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราช ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพ แห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริย์เจ้า ได้โปรดดลบันดาลประทานพร ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเกษมสำราญ พระราชฤทัยชื่นบาน มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน พระเกียรติคุณกระจรกระจายแผ่ไพศาล สถิตเป็นมิ่งขวัญ แก่พวกนิกรชาวไทยตลอดตีรักทิติการเตือน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
นมัสการพระครูสุตตธรรมาภิรักษ์ เจ้าคณะอำเภอศรีนครินทร์วัดบางกะ พระมหาธีรโชติ ญาณ ญาณรังสี เจ้าอาวาสวัดถ้ำสุมโน และพระคุณเจ้าทุกรูปค่ะ เรียนท่านปรีชานวลน้อยรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง ดิฉันในนามของคณะทำงานขอขอบพระคุณท่านปรีชานวลน้อย รองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการวิปัสสนาเพื่อคนทั้งมวล เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ค่ะ ซึ่งในวันนี้เป็นรุ่นที่สองนะคะ โดยกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมได้ดำเนินการจัดโครงการวิปัสสนาเพื่อคนทั้งมวล เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยการสนับสนุนให้วัด ศาสนสถาน สถานศึกษา และเครือข่ายทางวัฒนธรรม ตลอดจนถึงเครือข่ายต่างๆได้นำหลักการปฏิบัติสมาธิวิปัสสนาไปช่วยพัฒนาสมรรถนะทางจิตให้กับเด็กเยาวชนและประชาชนโดยทั่วไป เพื่อให้จิตใจสงบมั่นคงมีสติ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้อย่างต่อเนื่อง โดยกำหนดจัดกิจกรรมระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในส่วนของจังหวัดพัทลุงนั้น สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพัทลุงได้บูรณาการร่วมกับวัดถ้ำสุมโน กำหนดจัดโครงการจำนวน สอง รุ่น รุ่นละ สองร้อย คน รุ่นที่หนึ่งจัดไปแล้วเมื่อวันที่ สิบหกถึงสิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในรุ่นที่หนึ่งนั้นประกอบด้วยนักเรียนนักศึกษาและเยาวชนค่ะ ซึ่งได้ดำเนินการเสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ สำหรับในวันนี้เป็นรุ่นที่สองในระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า สิงหาคม ประกอบด้วยข้าราชการ หัวหน้าหน่วยงานต่างๆ เจ้าหน้าที่ภาครัฐและประชาชนทั่วไป ณ วัดถ้ำสุมโน ตำบลบ้านนา อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุง ซึ่งในวันนี้ประกอบด้วยผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สองร้อย คน มาจากเทศบาลตำบลหนองค้อ อำเภอควนขนุน เทศบาลเมืองพัทลุง สำนักงานประกันสังคมจังหวัดพัทลุง ฝ่ายปกครองอำเภอเมือง ฝ่ายปกครองอำเภอ ศรีนครินทร์ สำนักงานสัสดีจังหวัดพัทลุง โรงเรียน ดอนประดู่ แล้วก็เทศบาลจากเทศบาลตำบลบ้านพร้าว ชมรมผู้สูงอายุท่ามิหลำ ตลอดจนถึงประชาชนจากอำเภอป่าบอนและอำเภอตะโหมดด้วยนะคะ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านปรีชานวลน้อย รองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง ได้กรุณาให้เกียรติกล่าวเปิดโครงการค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
เดี๋ยวเนาะกราบนมัสการพระครูสุ ธรรมาภิรักษ์ ท่านเจ้าคณะอำเภอ ท่าน พระมหา ธีรโชติ ครับวัดวัดถ้ำสุมโนนะครับ ท่านวัฒนธรรมจังหวัดท่านนายอำเภอศรีนครินทร์ ท่านรองนายกเทศบาลเมือง ท่านหัวหน้าส่วน ราชการท่านผู้แทนนายอำเภอ นะครับผู้แทนทุกภาคส่วน ผู้เข้าร่วมโครงการ ทุกท่านที่เคารพนะครับ เนื่องจากผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับมีภารกิจก็มอบให้ผมพิจารณาน้อยมา เป็นประธานพิธีเปิด โครงการเฉลิมพระเกียรตินะครับพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับซึ่งมีเป้าหมาย ทั้งหมดสองรุ่นพัทลุงนะครับรุ่นแรกก็เป็นนักเรียน นักศึกษาประชาชนทั่วไป รุ่นนี้รุ่นที่สองก็เป็นราชการและประชาชนนะครับอย่างน้อยไปวัด จุดธูปจุดเทียน ไหว้พระสวดมนต์ได้ อาราธนาศีลได้ กล่าวคำถวายพระได้ กรวดน้ำได้ นะครับนี่ก็คือหลักพื้นฐานเลยถ้าทุกคนรู้ตรงนี้เราก็จะเป็นผู้ที่ แท้นะครับก็ฝากเรื่องของ การช่วยเหลือกันนะครับ คนไทยตอนนี้เราต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันในภาวะเหตุการณ์อย่างนี้นะครับ ให้ช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือตัวเองและรักในสถาบันทั้งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับวันนี้เรามาทำความดีกันเพื่อเฉลิม ฉลองเฉลิมพระเกียรติให้กับพระเจ้าอยู่หัวนะครับขอให้ท่านได้ เจริญสมาธิภาวนาให้ชาติบ้านเมือง อยู่เย็นเป็นสุข ให้พระเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์อยู่คู่ประเทศไทยกันไปนานๆและให้คงความเป็นไทยกันชั่วลูกชั่วหลานนะครับก็ขอท่านอยู่ที่นี้นะครับสามวัน โชคดี มีสมาธิมีปัญญากลับไป ก็ได้รับอานิสงส์ผลบุญที่ได้ สั่งสมมานะครับให้ทุกคนประสบผลสำเร็จตามที่ปรารถนานะครับวันนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วขอเปิดโครงการวิปัสสนา เพื่อคนทั้งมวลเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าอยู่หัวนะครับเนื่องในโอกาส มงคลสมัยพรรษาหกรอบสิบสองพรรษายี่สิบแปดกรกฎาคมครับขอบคุณครับ
ประธานในพิธีนะครับท่านปรีชานนท์น้อยรองผู้ว่าราชการจังหวัด ปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงประธานในพิธีนะครับและก็ต้อง คุณนะครับท่านอาจารย์พระครูสุตธรรมภิรักษ์นะครับ เจ้าคณะอำเภอศรีนครินทร์ประธานฝ่ายสงฆ์นะครับพิธีเปิดก็เสร็จสิ้นเป็นทางการนะครับในโอกาสนี้ก็จะขอกราบอาราธนานิมนต์นะครับท่านประธานฝ่ายสงฆ์นะครับท่านเจ้าอาวาสนะครับและขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับพร้อมด้วยผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่านนะครับได้กรุณาบันทึกภาพนิ่งเป็นที่ระลึกและเป็นเกียรติแก่ผู้เข้าร่วมโครงการนะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ รบกวน เหมือนเดิมนะครับพี่พี่วาสนาครับเรียนเชิญท่านกราบ จะนำประชาชนจิตอาสานะครับมาบันทึกภาพเป็นที่ระลึกด้วยนะครับ ในระหว่างนี้ทุกท่านมองกล้องก่อนนะครับ
ขออนุญาตค่ะกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่เราได้รับชมพิธีเปิดโครงการไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้มาพบกับตัวแทนของผู้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับเดี๋ยวไปสัมภาษณ์คุณพี่กันสักนิดนึงครับขออนุญาตให้คุณพี่ได้แนะนำตัวนิดนึงครับคุณพี่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธนาสมสมนะคะค่ะเป็นเจ้าหน้าที่ของเทศบาลตำบลหนองค้อค่ะตำแหน่งนักพัฒนาชุมชนนะคะชำนาญการนะคะ
ครับ
วันนี้นะคะได้พานักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุมานะคะ
ครับ
มาร่วมกิจกรรมของวัฒนธรรมจังหวัดพัทลุงนะคะตามโครงการ
ครับ
วิปัสสนาเพื่อคนทั้งมวลนะคะเฉลิมพระเกียรติในหลวงของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ครับ
วันนี้ก็คือได้พานักเรียนมาจากเดิมทีนักเรียนรุ่นที่สี่นะจะมีอยู่ประมาณ
ครับ
เจ็ดสิบแปด คนนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุอะค่ะแต่วันนี้ด้วยว่า มารถรับส่งเรียบร้อยนะคะ
ครับ ครับ
มาร่วมปฏิบัติธรรมแต่ปกติในพื้นที่อะค่ะเราได้มีส่วนร่วมในการที่เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ก็คือได้มีโครงการได้ร่วมกับ โครงการวัดประชารัฐสร้างสุขนะคะ
ครับ ครับ
ก็คือทุก ในราชพิธีต่างๆนะคะจะนำพานักเรียนผู้สูงอายุทั้งหมดนะคะเข้ามาร่วมกิจกรรมอยู่ตลอดนะคะแล้วก็มีในตลอดหลักสูตรที่เรียนอยู่นะคะจะมีกิจกรรมเข้าวัดนะคะงานราชพิธีต่างๆก็จะนำพานักเรียนผู้สูงอายุมาและวันนี้ก็ได้นำนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุมามาร่วมกิจกรรมอยู่จำนวน
ครับ ครับ ครับ
สามวันนะคะ
ครับ
มาร่วมปฏิบัติธรรมอยู่นะคะณที่นี้นะคะแต่ก่อนอื่นที่ว่าจะได้นำพามาในหลักสูตรนะคะ
ครับ
ก็เราก็จะได้ส่งเสริมพุทธศาสนาค่ะและก็ได้นำไปต่อยอดค่ะ
ครับ
สั่งสอนให้ลูกหลานได้นำมาเข้าวัดเข้าวาค่ะนะคะ
ครับ ครับนี่ก็คือเสียง ความรู้สึกส่วนหนึ่งนะครับของผู้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ซึ่งเท่าที่ฟังคุณพี่ก็ก็คือก่อนหน้านี้คุณพี่และทีมงานก็ได้มีกิจกรรมแบบนี้บ่อยครั้งอยู่แล้ว
ค่ะบ่อยครั้งอยู่แล้วค่ะ
อยู่ในพื้นที่ของอำเภอควนควนขนุน
อ่ะอำเภอ ควนขนุนค่ะอ่า
ถูกต้องไหมครับแล้วทราบที่ไปที่มาของโครงการนี้ได้ยังไงครับ
อ่าก็ได้มีการประชาสัมพันธ์จากอ่าอ่าปกครองจังหวัดนะคะ
ครับ
ผ่านวัฒนธรรมจังหวัดพัทลุงนะคะ
ครับ
แล้วทีนี้ก็ได้มีการประชาสัมพันธ์สอบถามนักเรียนผู้สูงอายุเอาที่ว่ามีความพร้อมมีความตระหนักและจริงๆที่ว่ามาโดยสภาพร่างกายด้วยนะคะคือมาร่วมปฏิบัติธรรมในตรงนี้ค่ะ
อืม ครับ
ก็ก็ได้มาประมาณสี่สิบคนนะคะในครั้งนี้นะคะ
ครับ ก็เดี๋ยวให้คุณพี่ฝากเชิญชวนนะครับ ท่านผู้ชมทางบ้าน หากใครสนใจมาร่วมกิจกรรมกับคุณพี่เองหรือกับโครงการนี้ก็ฝากได้เลยครับ
ค่ะนะคะก่อนอื่นก็คือกิจกรรมที่ว่ามาปฏิบัติในวันนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่ดีนะคะอยากฝากประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนส่วนราชการต่างๆให้เข้ามามีส่วนร่วมมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าโดยปกติก็อยากส่งเสริมพุทธศาสนาค่ะให้คนได้เข้าวัดนะคะฟังธรรมอย่างน้อยก็ได้ปฏิบัติมีสติในการดำเนินชีวิตในประจำวันนะคะอย่างน้อยมีสติมากขึ้นนะคะนะคะ
แล้วนอกเหนือจากการเข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้นะตรงนี้ หลังจากจบโครงการนี้ไปแล้วสามารถเข้าร่วมกิจกรรมกับคุณพี่ได้ที่ไหนบ้างครับ
อ่ายังไงก็ตอนนี้นะคะประชาสัมพันธ์นิดหน่อยนะคะก็คือโรงเรียนผู้สูงอายุอะค่ะเทศบาลตำบลหนองพ้อค่ะ เปิดอยู่ในรุ่นที่สี่นะคะที่โรงเรียนบ้านโคกวางค่ะหมู่ที่สี่ตำบลควนขนุนจังหวัดพัทลุงนะคะถ้าเกิดว่าอยากจะเข้าไปเยี่ยมชมกิจกรรมของนักเรียนผู้สูงอายุอะค่ะมีกิจกรรมการส่งเสริมอาชีพการปฏิบัติธรรมการฟังฟังธรรมนะคะแล้วก็มีการจิตอาสาบำรุงรักษาพัฒนา พื้นที่หมู่บ้านนะคะเรียนเชิญนะคะทุกวันพุธแล้วก็เมื่อวันที่สิบวันที่สามสิบเอ็ดที่จะถึงนี้ค่ะก็จะต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากจังหวัดนราธิวาสด้วยค่ะค่ะ
ครับก็นี่ก็คือเสียงหนึ่งนะครับของผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนานะครับ ซึ่งมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะที่จะดำรงรักษาไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาของเรา ครับก็ขอฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ก็สามารถที่จะมาเข้าร่วมกิจกรรมวิปัสสนากรรมฐานตรงนี้ได้นะครับ ผ่านเพจของโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะครับ โดยหน่วยจิตอาสากองพันทหารช่างที่ สี่ร้อยเอ็ด กองพลพัฒนาที่ สี่ เพจของทางวัดถ้ำสุมโนนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับคุณพี่นะครับที่ให้ความร่วมมือในการสัมภาษณ์
ยินดีค่ะยินดี
เป็นส่วนร่วมในการถ่ายทำรายการในครั้งนี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับและที่ท่านผู้ชมได้รับชมไปนั้นก็คือกิจกรรมส่วนหนึ่งนะครับของการดำเนินกิจกรรมโครงการ วิปัสสนากรรมฐานนะครับของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพัทลุงนะครับและลำดับต่อไปขออนุญาตแนะนำช่องทางขอความช่วยเหลือจากเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานให้ท่านผู้ชมได้รับทราบข้อมูลเบื้องต้นนะครับ
ครับช่วงสุดท้ายของ การถ่ายทำรายการท่านผู้ชมสามารถขอความช่วยเหลือกันมาได้ผ่านช่องทางโรงเรียนเพจ Facebook โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานซึ่งได้เปิดศูนย์จิตอาสาช่วยเหลือประชาชนเพื่อรับแจ้งเหตุและขอความช่วยเหลือต่างๆหากมีเหตุต้องการความช่วยเหลือในพื้นที่ใด สามารถแจ้งมาได้ห้าช่องทางได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับ หนึ่ง คอมเมนต์แจ้งเหตุใต้โพสต์ สอง ส่งข้อความผ่านแชท Facebook Messenger สาม ขอความช่วยเหลือผ่านไลฟ์สด สี่ สายด่วน หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ ห้า สแกน คิว อาร์ Code แชทร้องทุกข์ตาม คิว อาร์ Code ที่แสดงอยู่ใต้จอภาพได้เลยนะครับและขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ชมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานซึ่งได้ดำเนินการไลฟ์สดนำเสนอกิจกรรมจิตอาสาทั่วประเทศตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นประจำทุกวันร่วมกันรับชมและขอความช่วยเหลือกันทุกช่องทางได้เลยครับ
ครับท่านผู้ชมครับสำหรับการไลฟ์กิจกรรมจิตอาสาเชิญนั่งวิปัสสนากรรมฐานณวัดถ้ำสุมโนตำบลบ้านนาอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุงในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้รับชมรายการและพี่ๆจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพัทลุงและพี่ๆน้องๆทุกท่านที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ซึ่งทำให้กิจกรรมการนำเสนอกิจกรรมในวันนี้ผ่านไปได้ด้วยดีสำหรับวันนี้จิตอาสากองบรรดาช่างที่สี่ร้อยเอ็ดกองพลพัฒนาที่สี่ก็ต้องขอยุติการไลฟ์ผ่าน Facebook โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย